สวัสดีครับกับเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ ผมจะมา เล่นเนื้อเรื่องย่อยนะ ที่เขาเพิ่งจะอัปเดตเข้ามาใหม่ เป็นเนื้อเรื่องย่อยในหมวดหมู่โลกมนุษย์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนื้อเรื่องย่อยที่มาใหม่มันจะได้สักกี่เพชรนะ โอเคไป สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเนื้อเรื่องย่อยหรือว่า แบบว่าจะเก็บเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ผมแนะนำให้เข้ามาเล่นนะ เพราะเพชรได้เยอะมากๆ พอๆกับพวกเนื้อเรื่องหลักแล้วนะ ผมปล่อย ออโต้ไปเลย ช่วยๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปว่ามันได้กี่เพชรนะ แต่มันแล้วแต่นะ บางทีมันก็ด่านเยอะ ก็ตกไปด่านละ5 ตีไปด่านละ5เพชรนะเพื่อนๆ โอเค ผมไปแบบเร็วๆเลย
こんなもんかよ。
5เพชร โอเค ตอนที่2ลุย
一見さんはお断りだぜ。
มาดิ ง่ายๆนะ เรื่องย่อยเล่นไม่ยากนะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ ไม่ได้เข้ามาเล่นหรือว่ากลัวมันจะยากนะมันง่ายมาก แนะนำแค่ว่าถ้ามือใหม่ก็อัพตัวละครให้มันแบบเลเวล200บวกนะ แค่นั้นมันก็ผ่านสบายๆแล้ว มีตอน3ด้วย ไปลุยเลย มาดี ไม่ขนาดมือพี่หรอก พี่เป็นหน่วยศูนย์นะ รู้จักเปล่าหน่วยศูนย์นะ มาดี ยมทูตมือใหม่เหรอ ผมไม่ได้ เอาเพื่อนออกเพื่อนมาช่วย
露天風呂からの日光浴と行こうぜ。
คิมบิกะ เรียบร้อย
こんなもんかよ。
นะตอนที่4ลุย
一元さんはお断りだぜ。
มาดี โทชิโร่
こんなもんかよ。
อ่ะตอนที่5ถ้ามันมีหลายตอนก็ดีใจเลยอะแบบ มันก็ ตกตอนละ5เพชรนะเพื่อนๆด่านละ5เพชรเลย ไปข้าม
一元さんはお断りだぜ。
มาดี ไม่ขนามือเลยวะ มาดีพวกยมทูต ทำอะไรเพื่อนตีตายละ
こんなもんかよ。
มีตอนที่6ด้วย ไป ลุยเลย ยิ่งมีตอนเยอะยิ่งดีนะ ผมแล้วยังชอบเลย ฟาร์มเพชร ข้ามไป
一見さんはお断りだぜ。
มาดีฮอลโล่อะ ข้าม เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วล่ะเพื่อนๆผมคิดว่านะ
こんなもんかよ。
น่าจะหมดแล้ว ด่าน น่าจะแค่นี้แหละ โอเคครับ ก็ หมดแล้ว ทั้งหมดมี 6 ตอนนะ ก็เพชรที่ได้ก็เป็น 30 เพชรนะเพื่อนๆ เนื้อเรื่องย่อยที่มาใหม่ ก็จะได้ 30 เพชร ถ้าเพื่อนๆเล่นได้ 3 ดาวนะ 3 ดาวก็จะได้ 30 เพชร โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับผม